ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา Up to Gu นะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อติชมพวกเราด้วยนะ สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่ง Up to Gu แล้วก็ ครับ
อ่า
มีไป Up to Gu นะครับโอเค
ครับ
วันนี้เราจะมาเล่นบนเตียง ซึ่งเล่นบนเตียงวันนี้พี่หนึ่งทำตามคำสัญญา
อืม มันเรียก อ่า
ขอเวลาอีกไม่นาน
ผมก็จะมา แบบหายไปนานนาน
<laughs> เออโอเค
อืม
วันนี้พี่หนึ่งมากับ deck อะไรก็ดูหน้าปกเอาแล้วกัน
ครับ
ไม่อยากพูดมากทำเพลง
ให้ผมอยากพูดเด็กผมอ่ะ
อ่าพูดดิ deck อะไรครับ
<laughs> เป็นมิวมิวทู อ่ากอริลันด้าอ่า
เฮ้ยกอริลันด้าพี่หนึ่งเป็น อ่าคาบิคอนคั่วกันนอน
อืมอุ้ยสะคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
เออ เฮ้ยสไตล์การเล่นเหมือนกัน
ใช่สไตล์การเล่นเหมือนกันเลย
อ่า โอเคเรามา ลุยเลยดีกว่า
มาหัวครับเลือกเลย
มา หัวนะครับโอเค
ปะ
ก้อยครับพี่หนึ่งขอเล่นก่อนครับ
ครับ
อืม
อืมฮึฮึ
ชอบ sleeve นี้อ่ะ
ใช่อุ้ยเรา อัปเกรดอะไรกันหลายอย่างเลยเนี่ยเออ
อ่าแน่นอนแน่นอน component เราต้องแน่น
ใช่
เฮ้ยมาเว้ย
อืม
อืม
ผมต้องเล่นมิวทุกตัวผมบอกเลย
เฮ้ย
ผมจะเล่นทุกสายก่อนจะเลิกมิวเนี่ย
แน่นอน
เฮ้ยแต่เด็กนี้เล่นได้อีกนานผมไม่เลิกหรอก
เดี๋ยว
เพราะของมันเป็น
มา
V ส่วนใหญ่มา
โอเคครับ มา
โอ้
เปิดอ่าโอเคเข้า turn จั่วครับ
ครับ
อ่า ที่หนึ่งขอติด Energy ไฟฟ้าหนึ่งใบครับ
ครับ
แล้วก็ใช้ เครื่องหอมวิวัฒนาการครับผม
อืม
เรียกพวกกันนอนมาครับ
อืม
ยังไม่ต้องยังไม่ต้องนะครับ
หยิบมาไม่กดโดนริมือเหรอ
เฮ้ย
นี่
ใครเขาใช้ดีครับ
โอ้โห
ใช้ใช้เรียนกลับเข้าไป
แย่
ใช้การสื่อสารของโปเกมอนครับเอานำกลับเข้าไป
นึกว่าหยิบมารออ๋อ
เรียกเป็นอาโกจิมูชิมาครับ
ครับ
อืม นี่ไงนี่คือผลของควิดบอลไม่ขึ้นไง ต้องเสียการ์ดถึงสองใบไง
<laughs> เออ ใช่
ในการเรียกอาโกจิมูชิออกมานี่ไงแต่ถ้าไม่วาง
ใช่
turn แรกก็ยากอีกอะ ใช่ไหม
แน่นอนใช่
แน่นอนยากแน่นอน โอเค
เพราะมันเป็นเด็กลูกอม
อ่ะวางอาโกจิมูชินะครับ
ครับ
ที่ตำแหน่ง bench แล้วก็จบ turn เลยครับในมือเหลือหกในมือเหลือสี่ใบครับ
ครับ ต้นจั่วครับ
ครับผม
โอ้โหอะไรเนี่ย แต่ข้อก่อนเลย
เฮ้ย
อ่า
มาว่ะ มาแล้ว โหทำไมคราวนี้มันถึงโฟลล่ะไม่เหมือนตอนซ้อมเลยตายเหอะ
อย่าไปพูดถึงครับอันนั้น
<laughs>
โอ้โห ล่างลิงขึ้นมาสามสี่ตัวโอ้โหเป็นไปได้ อ่าผมหยิบสองตัวนี้ครับ
อ่าแน่นอน
อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดนะ
ครับผม
คิดก่อนเล่นอะไรดี
อืม
พืชเหมือนกันไม่มีจิตหรอกมั้ย มิวดีกว่า
อ่า
อืม ควิกบอลครับ
ครับผม
ทิ้งมุคุโร่
ทิ้งอ่ามุคุโรนาชินะครับ โอเคควิดบอลเนี่ยมันบอกว่า ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ แล้วก็หยิบโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบจากสำรับฝ่ายเราขึ้นมือ
ใจเดียว คิวคอนไฟแล้วกัน
ครับผม เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
โชว์ ต้องโชว์หน่อยตัวนี้
เอาเรื่องว่ะคิวคอนไฟมาว่ะ
ครับ
เป็นเด็กพืชที่มีไฟคืออะไรวะ
<laughs> ติดให้ ซารุโมริอ่า
แต่ละตัวชื่อยากเกิน
โคตรยากเลยเนี่ยดูชื่อเขากับผมดิ
อ่ะ
คล้ายๆกันเลยอ่ะ
<laughs> เอออาโกชิกุชิ
ใช่ อ่า
อืม
อ่าใช้ ฮิโรนะคัทริยา
โอเคครับ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบบนมือครับ
เมื่อกี้จริงๆผมทิ้ง support แล้วผมหยิบ support ขึ้นมาก็ได้
เท่กว่า
อ่านี่เท่กว่าทิ้งไปเลย
อ่าแต่ที่จริงมันก็มันก็ทำได้
ใช่
อ่า
อ่านี่ทิ้ง
ทิ้งกดมาฮาลา
กุดมาฮาลา
โอเคเจอสามใบ
ตัวสามใบครับ
หนึ่งสอง สามเงอะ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 
โอ้โห ติดจี้ปั๊บได้สวิตช์ เอาเป็น เอาจี้หนีแล้วกันครับ
อืม อืม ครับ
อืมฮึฮึ คิวคอนครับ
ครับผม
จากนั้นผมใช้ท่า โคโรนัชชี่ครับ
อ่าชื่อท่าอะไร Super Go Up
เป็น ซูเปอร์โกอัพ
อ่า
อ่า
เอา อ่าถ้ามีโปเกมอนพื้นฐานอยู่บนเบนเนี่ยเอาร่างที่หนึ่งและร่างที่สองมาวางทับได้เลย
ใช่ครับ
เพื่อวิวัฒนาการนะครับ
ใช่ก็คือแบบมาเลยเกิดเลย
โอเค
อ่า
อ่ะ
จึ๊บจึ๊บนี่
เข้า turn ที่หนึ่งจั่วครับ
ครับ
ปึ๊บ
ท่านี้มันพิเศษตรงที่มันไม่ต้องใช้จี้ด้วย
อืม
โคตรดี
ของดี โอ้ยไม่มีอะไรให้เล่นเลยเว้ย ใช้นี่ครับโปเกมอน Catcher
อายะ
ถอยเหรียญครับเพื่อดึงโปเกมอนหนึ่งตัวในตำแหน่ง bench ของฝ่ายฝ่ายตรงข้าม
ครับ
ขึ้นมาบนตำแหน่งต่อสู้ แน่นอนครับ
อ่าฮะ
ขึ้นมาครับ
เฮ้ยมีสิทธิ์ตายนะเนี่ย ผมบอกก่อน สวยนะไม่เอานะ
เออ
ไม่เอานะ
แล้วพี่หนึ่งก็ใช้
Professor
งานวิจัยศาสตราจารย์ครับทิ้งทั้งหมดเลยแล้วครับแล้วก็จั่วใหม่เจ็ด
ครับ ไม่ขึ้นหรอไม่ขึ้นหรอ อะไรอะไรมันจะขนาดนั้น
ไม่แน่หรอก
อย่าขึ้นเลยผมปาดเหงื่อแล้วเนี่ย
เอ้ยไม่แน่หรอกเฮ้ยมาว่ะ นี่ครับ
อ่า Capture Energy
Capture Energy ครับเมื่อติดแล้วจะ นำโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัว มาวางบน bench เลย
อืม
เฮ้ย
โอ้ยตายแล้ว
เฮ้ย อย่าบอกนะไม่ได้ใส่มา เหงาเลยนะ
พี่หนึ่งทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะ
เดี๋ยวกันนะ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 อยู่ไหนวะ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  อุ้ยเอาพี่ก้อนกันเลยวะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า นี่เอานี่มาอาโกจิมุชิหนึ่งตัวมา
ครับ
ต้องบูทเบนบูทเบน
อืม ผมไม่น่าวางตัวเดียวเลย
ต้องบูทเบนอ่ะ
สวย ถ้าตีได้จริงไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้า
อืมกันนะ
ไม่เอาหน้า ขอร้องไม่เอาหน้า
อื
ให้ได้ดูสักเทิร์น
ม ใช้ซูเปอร์บอลครับ
ครับ หา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ย เครียด
อันแน่ มาแล้วหนึ่งตัวครับผม แล้วสับการ์ดซูเปอร์บอกว่าเปิด top deck เจ็ดใบครับแล้วก็โปเกมอนในนั้นอ่ะขึ้นมาหนึ่งตัว
ครับอะไรก็ได้ด้วยเปิดเจออะไรหยิบได้หมด
นะ อะไรก็ได้ ถูกต้องครับผม อ่ะ
จื้อ
ยังไม่จบวิวัฒนาการเลยครับคาบิคอน
ครับ
V กับ อาร์ เป็น Vmax ครับ แล้วก็
น่าเริ่มเสีย
ใช้ซูเปอร์บอลอีกหนึ่งรอบครับ
ครับ โอ้ยคือใบเดียวก็แทบตายแล้วนะ
อืม เออ
อย่าเจออีกใบเลยผมขอร้อง
จืด เฮ้ยเท่าไหร่แล้วเนี่ยหก อึดไม่เจอว่ะไม่เจอนะครับ
อืมครับ
เฮ้ยอะไรวะ
เกือบไป เกือบไป
อืม
มีหรือเปล่าขึ้นอยู่กับมือเขาครับ
อืม
ขึ้นอยู่กับมือ
เดี๋ยวกันนะมันยังไม่จบแค่นั้นหรอกน้องปั้น
ครับ ไม่ต้องตัดใช่ไหม
อ่ะตัดเลย
เอาตัดเลย จึ๊บ
อืมวางปากโทคิวะครับ แล้วก็ ใช้ปากโทคิวะครับหา energy หนึ่งใบ
แลกเลย
อืมเอาจี้นี่มา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เจอแบบนี้ไม่ไหวนะ
นี่ครับ
ครับ
ต้องใช้ว่ะ Custom Catcher ครับตัวหนึ่ง
ครับ
โอ้ย
ยังไม่มา หรือมาแล้ว
Custom Catcher ครับตัวสอง
เอ้ย
เอ้ยไม่มา
เฮ้ย
อ่ะฟังเอาโคจิบูชิไว้
โอ้โหหนอนเต็มเลย
กองกำลังหนอนได้มาถึงแล้วจบ turn ครับ
โอ้รอดไป
เฮ้ย
จั่วครับ
เอาละ
หนีก่อนเลย
เฮ้ย
หนีก่อนเลย
จะไปไหนจ๊ะจะไปไหนจ๊ะ
ผมใช้ skill ของกอริลันด้าเลยครับ
ครับผม
โวแทงบีดเอา Energy สองใบที่เป็นพืชนะฮะมาติด
ครับผม
โปเกมอนอะไรก็ได้
อ่าโปเกมอนหนึ่งตัว
ครับ
แยกติดได้ไหมว่ามันติดหนึ่งตัว
เอ่อผมไม่มั่นใจ หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว
อ๋อหนึ่งตัวไม่เหมือนกัวกานอนนะ
ใช่
กัวกานอนมันแยกติดได้ อืมเสียดายจังเลยไม่เจอ
ดีแล้ว
<laughs>
ดีแล้ว ผมมองเท่งแน่เลย
เออเราเจอแล้วตุ้ม
เจอแต่ตึ้มเดียว
อร่อย
เขาตีตามเบนซ์ใช่ไหมตัวนี้
ใช่ติดตามเบนไม่งั้นไม่บูทจิไม่บูทเบนหรอก
ได้ติดจี้นะครับ
เออ
ดูเปรียบ
เฮ้ยตีแล้วอ่ะ
ยังยัง
ตีแล้วอ่ะ
คันเบ็ดธรรมดา ธรรมดาครับ
ครับผมเอาอะไรกลับเข้าไปเอาโมโคโรทาชิกลับเข้าไป
เก็บ อย่างละหนึ่งเอ้ย ไม่เก็บ เออ เออ เกือบแล้ว
<laughs> โอ้เกือบหลอกล่อได้
เกือบแล้ว เมื่อกี้
เอาเเข้าไปนี่เหงาเลยนะ
เออนึกว่าเล่นตุ่ม
เหงา
เล่นมิวนะปั้นเล่นมิว
โอ้อะไร อะไรวะอุตส่าห์หลอกโอ้ตายเลย
ปั้นเล่นมิวปั้นเล่นมิว เอาขึ้นมาก่อนเลย ห้ามเก็บ ห้ามเก็บ
อืมอ่ะโอเค
เพิ่งทำใหม่ครับ sorry
เคเคเค
Professor ครับ
ครับผมโอ้โหอะไรเนี่ย ถั่วไม่เจ็ดอีก
สามสี่ห้า หก เจ็ดโอ้โห
อืมขอดูในกล้องหน่อยโอเคชัดเจ๋ว อ่ะ
มานะติดจ่าครับ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
แล้วก็ ยังไงดีเนี่ย
อืม ต้องตีแล้วแหละ
ใช่ <laughs> ตีอยู่แล้ว ไว้งี้ก่อนนะ
อืม
มือไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย
อ่า
ควิกบอกอีกที
อ่าโอเค
ปึ๊บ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 
ไปแล้ว damage แรง
กลัว วางไว้ก่อน
อ่าโอเค
เอาซารุโมริมาวางอีกตัว
ทำไมเราเฮ
เดี๋ยว้ตาย
ย กลัวอะไรเรากลัวอะไร
นะครับผม
อืม
แต่เด็ก
เจอเด็กครับต้องแคชเชอร์
อืมเสียวเลยอ่ะเมื่อกี้ โอ้โหใจวาบเลยมาครับ ใช้ท่าเอาตัวนี้ดีกว่า
อ่าอ่าโอเค
ใช้ท่าลัฟเฟเซียครับสองจี้ตีร้อยแปดสิบครับ
ครับผม ครับผมร้อยแปดสิบครับ อืม
แสบเลยตัวนี้
จึ๊บ มาแล้ว ติด energy ครับจากมือ
ครับ
แมรี่ครับผม อ่า
ดีนะทิ้ง
อ่าสับการ์ดบนมือครับแล้ววางไว้ใต้
ลัฟเฟเซียไปก่อน
deck ครับ
ครับ
ฝ่ายที่ใช้จั่วห้าฝ่ายตรงข้ามจั่วสี่ครับ
ครับผมจัวสี่เนาะ
อืม
อุ้ยเกือบเหงาแล้วเมื่อกี้ <laughs> เก็บมุกโล
โอเคนี่ครับ
ครับ
ใช้ควิดบอลครับเอ้ยใช้เน็ตบอลครับ
ครับ
หาโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัว วางเลยครับ ยังไม่ต้องตัดนะครับ ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนครับเอาโปเกมอนกลับเข้าไป
ครับ
ขอตีแบบ full course หน่อย
ตายเลยปะเนี่ย
นี่ครับ
<laughs> มีสิทธิ์ตายเลยนะ
ไม่ถึงไม่ถึงตาย แค่คันคัน
อ๋อ คันคันยิงปะเนี่ย
ตัดเลยครับ
ชื่อขอสั่งหน่อย
ตีครับกิงกาฟอลครับตีอยู่แล้วหกสิบ
ครับ
damage ครับแล้วก็บวกสามสิบ สามสิบ สามสิบเป็นร้อยห้าสิบเป็นร้อยห้าสิบบวกหกสิบเป็นสองร้อยสิบครับ
ว้าว กระอักเลือดอ่ะ <laughs> ผมบอกเลยว่ามีกระอักเลือดอ่ะ
ครับผม
สองร้อยสิบเนาะ
ครับผม
ผมจวดนะครับ เชิญ
แค่นี้ก็ตีลาฟเซียไม่ได้แล้ว
ผมยังมีท่านี้อยู่ไปไหนวะ นี่ไง
อืม
คิดก่อนนะ อืม เอาเป็น
ครับผม
นี่ครับป่าโทกิวะ
เอ้าทิ้งมิว ทิ้งน้อนไปทำไมทิ้งน้อนไปทำไม
นี่ไง ครับผม
ครับผม ดึบ ดึบ
อืม จริงๆ จี้เห็นนะ มันร้อยแปดสิบต้องตีอีกร้อย
เออ
หกสิบเนาะ
ร้อยหกสิบครับ
อืม มันก็มีแหละ
อ่ามันมีท่าหนึ่งแหละจำได้
ใช่ติดไปปั๊บ
อืม
จากนั้นเกียวพายุครับใช้แล้วขอทิ้งนะ
ครับผม อะไรวะคนเลว ใช้ป่าโทกิวะเขาแล้วก็ทิ้งมันเลว
<laughs> อ่า เหมือนจะไม่มีอะไรละ
ครับ
เละๆเลยครับ
ครับผม ทิ้งครับโจไม่หก
จริงๆอ่ะเมื่อกี้ผมต้องอันนี้ก่อน เดี๋ยวจี้หมดแต่ไม่เป็นไรจบไปแล้ว
จี้ขึ้นมือมาเลย
โอ้ยไม่มีหรอก
สักแปดเก้าใบ
โอ้แปดเก้าใบ
<laughs>
ตายตายตาย เอาวิวัฒน์ครับ
เฮ้ย ฟัดรอเลยเหรอ
ใช่เหนียวแล้วก็กอริลันด้าครับ
อืม ชาร์จจี้
ยึบ ยังไม่หมดจำได้
อืม มาว่ะ มาว่ะ
เอาให้คิวคอนฮะ
เฮ้ย คิวคอนว่ะ
ยืด
ตีไหมครับ
นี่นะผมคิดก่อนผมเสียบจี้แล้ว
อ่ะ ร้อยหกสิบพอดีคำเลยบรรณสุดจักร
ใช่
อืม
ก๊อปเลยครับ
อืม
ชื่ออะไรวะ Forest Dump โอเคร้อยหกสิบครับ
อ่า ร้อยหกสิบตายพอดีครับ ตามไพ่
ไปครับ
มา จั่วการ์ดขึ้นหนึ่งใบครับผม
เฮ้ย อ๋ออยู่นี่นี่เอง
แล้วก็ติด Energy ไฟฟ้านะครับ
ครับ
ไม่ได้ตรงแรก นี่ใช้
ตรงแรก
Professor ครับ งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ จั่วเจ็ดนะครับ โอเค ต้องตีให้ได้เท่านั้น อ่ะ ใช้ วิกบอลครับ
ครับ
ทิ้งเป็น อืม Energy ครับ
ยุ้ย
อุ้ยโปเกมอนพื้นฐานหมดแล้ว
อืม เกลี้ยง
แย่แล้ว ในไพ่หมดเลยอ่ะ
เกลี้ยง
เออ นี่ครับ
แสดงว่าขาดอย่างเดียว
แล้วก็ใช้คันเบ็ดธรรมดาครับ
เก็บ
เก็บโปเกมอนสองตัวครับ แล้วก็ Energy สองใบ
ฮีไม่มีมุโคโลให้เก็บ
อืม
ถ้าผมเก็บนะ
อืม
อยากนึกภาพ
<laughs>
เก็บโดนหลอก ที่หนึ่งก็จะหลอกผมอ่ะ
เฮ้ย
อืม
มันต้องหลอกล่อกันหน่อย
ใช่
ถ้าเก็บมุคุโร่นี่หายนะ หงอย
ใช่
เงา
เมื่อกี้
เศร้าน้ำตาซึม
เก็บเก็บมุคุโร่ไปเรียบร้อย
จะตีงั้นเหรอ
ผมเหลือหกสิบเองนะ
อืม ตีไม่ได้ดิ
อ้าว
ผ่านเธอเลย
โอเคครับจั่วครับ
เยี่ยม อืม
ลิงอีกตัวครับ
เอ้ย
แทบ <laughs> จะไม่ต้องทำอะไรนะ นี่นะ มันมีความกาวที่ผมอยากทำอยู่
อืม ทำสิ
ตอนนี้มันทำได้ยังวะ
อืม
ไม่พอ <laughs> อืม
น้องนอนไม่มาเลยอ่ะ น้องนอนน่ะ
คอแลนครับ
ครับผม
หายไปไหนวะ
อืม ตอนนี้
ครับ
โอ้ย เด็กเริ่มเริ่มเด็กเริ่มล่อยหล่อแล้ว
นี่นะครับ จืบจืบอืม เสียวตายว่ะ เสียวตายว่ะ
<laughs> มันต้องมันต้องเสียเอาตายอยู่แล้ว
พูดเลยเสียวตายมาก
ขึ้นมา จงขึ้นมา หาพ่อ
จีก็นี่ไม่ได้แล้วด้วย
อืม เออ มีใบนัสเดจากก็ดี
มาโอซูเลนนะ
เฮ้ย
ทิ้งนี่
เอ้ย โหย
ก็อันนี้ เอ้ย ทิ้งไป เออ ทิ้งไปสองใบ
อ่ะ
ปั๊บหายไปร้อยยี่เหลือ เท่าไหร่วะ
เหลือเก้าสิบ
เหลือเก้าสิบ
อืม
จึ๊บ
อืม
ปั๊บก็เอามานาสึจะขึ้นไป
โอเค
ปั๊บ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 
เจ้าจะทำอะไร
อยากตีตัวเล็ก
เฮ้ย คนเลว
จึ๊บ
อ่ะ
คิดหรือว่าตีให้ค้างนี่ อ่ะเตียบจี้ครับ มานาสึจะบอกว่ามันเป็น
อ่า
skill นะ
อ่า
ใน turn ฝ่ายเราถ้าโปเกมอนนี้อยู่ตำแหน่งต่อสู้ทุกครั้งที่ติดพลังงานพืชจากมือเลือกโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบแล้วก็ดึงขึ้นมาเลย
เอาดึงตัวไหน
อ่ะตัวนี้
เฮ้ย คนเลวเอาคาบิคอนขึ้นมาทำไม มาขึ้นมาทำไม
แล้วผมก็ใส่ลูกโป่งครับ
อ่า
เท่ากับว่าเหลือหนึ่งจี้หนี
อืม
เอาไปเลย
เออ
ไม่ตายหรอกมั้ง
อืม รู้ได้ไงว่าไม่ตาย
เดาเอา
แน่แน่
ตายก็จบอ่ะ
อ่ะ
โอเค ใช้ท่าอ่าอยู่ไหนหนอนี่ฮะ คุโรนัทที่
อืม
เฮอริเคนแสนสงบตีหนึ่งร้อยห้าสิบครับ
อ่า แล้วก็ฮิวสามสิบด้วย
ฮิวสามสิบใช่
เฟี้ยว
โอเค
ฮึบ เฮ้ย
โอ้ยังไม่พอว่ะปัน
เออ
เอ้ยมาแล้ว
แล้วก็ติด energy จากมือนะครับหนึ่งใบ
ครับ
แมรี่เลย
โอ้ยแมรี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่งสองสามสี่
โอ้โห ก็ยังไม่มาเนาะ อุ้ย ลงไม่ได้
ทำไมกันน่ะน่านั่นแหละ
อืม
เพราะว่า skill ของบานาเซอร์จะยังไงล่ะ
อืม โอ้ผ่านเลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวนะผมดูดอกแป๊บนึง
แย่แล้ว
จั่วครับ
แย่แล้วครับ
ตอนนี้มือผมไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อืม ตีอย่างเดียว
จี้มันต้องดูด <laughs> ตีอย่างเดียว
ตายแน่
อ่ะผมใช้ท่าเหมือนเดิมครับเฮอริเคนแสนสงบ
อืม
เหลือสามสิบแล้วก็ตีร้อยห้าสิบ
โอเค ตาย ตายนะครับ
ครับผม
โอ้ย
ลงไป
มา ฮึบ โอ้โห มันก็ได้เลยนะ ติด energy ครับ
ครับ
แล้วก็เนตบอล อึด หมดแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ตีแค่ร้อยแปดสิบเองอ่ะ มันสิบสองบวกหกสิบอ่ะ ตัดนะครับ
ครับผม ตันนี้สิ จึ๊บจึ๊บ
อืม เหลือไพ่เดียว ตีร้อยแปดสิบครับ
ครั้งเป็น
สองร้อยสิบ
ร้อยแปดอ่ะใช่สองร้อยสิบเหมือนเดิม
อืม
ตัวนะครับ
อ่า
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อืม จะเอามันขึ้นมายังไง เชดบอลฮะ
ครับผม
กี่ใบวะ อ้าวเหลือเหรอเนี่ยผมนึกว่าไม่เหลือนะแต่ผมไม่หยิบแล้วกัน
เฮ้ย แย่แล้ว
เดี๋ยวนะฮะ ใช้นี่ฮะกอริลันด้า
ครับ
ดูสองจี้ฮะ
ครับผม
จึ๊บ จึ๊บ ครับ
ครับผม ติดนะครับ
นี่เลย
มิวนะฮะ
จึ๊บจากนั้นผมก๊อปท่านี้ฮะ จี เอ็กซ์ เลยครับ
เออ
ท่า Tropical Hour
โอ้ สองร้อย
อ่าตีสองร้อยและถ้ามีจี้เพิ่มอีกสามลูกมันจะเก็บจี้ทั้งหมดบนกระดานเข้าเด็กครับผม
อืม คนเลว
โอเค อะฮิอะฮิ
โอ้ย โดนไปสองร้อยอ่ะ
ใช่
ตายแน่ๆ อืม ตัดนะครับ
ครับผม
จั่วครับ
ตอนนี้ผมขาดอย่างเดียวเลยหายไปไหน
ขอคิดก่อน
หาไม่เจอ
หยิบจี้หนึ่งใบนะครับ
ครับ
เดนจิครับ
อุ้ย มาแล้วสินะ มิวแตกแน่เลย
ยังไม่มานะสิ
อ้าว
ว่ากันนนมันไปไหนหมดวะลูกฮะ อ่ะ
เก็บกับเด็กไปหายไปเลย
เออ ไม่ออกมาเลย อ่ะ
ครับผม
โหถ้ามี ในมือนะ มา ยื้อ
ยื้อ
งานยื้อต้องมาแล้ว อือ ไม่นับเลย
อะไรครับเนี่ย
ไม่นับแล้วกัน
อะไรครับเนี่ย
อะไรสองร้อยสองร้อย
สองร้อย
เออ
เฮ้ย โอ้โห กระทบกับอันนี้
เออขึ้นมา
แสดงว่าให้ damage
นอนขึ้นมา
นะครับผม รวบยาก
อืมอ่ะผ่านครับ
ครับผม
อะไรกันเนี่ยอุตส่าห์จะได้ตีแล้วมันก็ จี เอ็ก
จั่วครับ
เร็ว
เฮ้ยอ่าต้องได้ใช้แล้วล่ะ Energy ครับออโรรา
อ่า
ทิ้ง
ทิ้ง
ลูกยาครับ
ครับผม
จากนั้น สวิตช์ครับ นี่
เรียบร้อย
ขอเท่หน่อยเอานี้
เฮ้ยโอ้ยคิวคอน
อ่า มันก๊อปได้ปะวะ
ได้ดิ
เออสมาโอเค
ได้ดิ
อ่าผมใช้ท่าแปลงร่างฉับพลัน จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะ
อ่า อ่า
ก๊อปท่าของคาบิกอน Vmax
กิกาฟอสนะครับ
ครับ บอกว่าตี
ตี สองร้อยสิบ
สองร้อยสิบ
ตาย
ตูม
เรียบร้อย
โอเคครับกี่ใบครับ สุดยอด
เรียบร้อย แพ้
ไม่มีลิง
โอเคเป็นไงบ้างครับ deck คาบิคอนกับ deck มิวพืชก็ถือว่าโอเคนะเก่งอยู่
ใช่สไตล์การเล่นเหมือนกันเลย
เออใช่คล้ายๆกันคาบิคอนแต่คาบิคอนมันมันบูจี้จากจาก deck เอ้ยเหมือนกันเลยนี่หว่า
ใช่ไง
บูจี้จาก deck เหมือนกันเลย
ใช่
เออสไตล์การเล่นคล้ายๆกัน ก็ ลองลองลองจัดดูก็ได้แต่ว่า ก็ดูเป็นแนวว่ามันเล่นประมาณนี้
ใช่มันเป็นแนว คือใครจะใส่อะไรเพิ่มหรืออะไรตามใจเลยครับ
อ่าแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่เลย อืม
สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพี่หนึ่ง Up to Gu นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นโปเกมอนการ์ดอย่างเรา หาซื้อได้ที่ร้านนายอินและก็ร้านการ์ดทั่วไปนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับคลิปหน้าเราจะทำอะไรนั้นเดี๋ยวก็รอติดตามชมแล้วกัน
ครับ
สำหรับวันนี้พี่หนึ่งกับพี่ปั้นขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้ว
แต่งเพิ่มเนี่ยเด็กดี
เออ
<laughs> มิวเขียว